สวัสดีครับ วันนี้เราก็ทำการเบี่ยงเชือกนะครับ จากจุดนู้นถ่ายไปจุดนู้นหน่อยโอเค จากจุดนู้นนะครับ เพราะว่า ถ่ายกลับมาถ้ารอบๆรอบๆบริเวณนี้ไม่มีจุดเบี่ยงเชือกนะครับ และ มีจุดผูกตรงนั้นจุดเดียวนะครับ เรา กำลังจะเปลี่ยนท่อประปานะครับ วันนี้ท่อประปาแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดทำงานนะครับ เราก็มีนะครับ เดี๋ยวเข้ามาซูมดูใกล้ๆครับ การเบี่ยงเชือกนะครับ เราใช้ removable anchor นะครับของ Petzl นะครับของ Petzl นะครับ3จุดนะครับ3จุดในการที่จะเบี่ยงเชือกนะครับ รับแรง 3 จุดนะครับ แล้วก็อันนี้เราทำ backup นะครับ ด้วยที่ anchor ที่ non standard นะครับ อันนี้เป็น anchor industrial สำหรับพุกทั่วไปนะครับ แต่เราก็ทำไว้เพื่อความสบายใจนะครับ ในกรณีที่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราทำเป็น backup ไว้นะครับ เนี่ยนะครับก็คือการเบี่ยงเชือกนะครับ ตัวอย่างของการเบี่ยงเชือกในกรณีที่ ไม่มีจุดเบี่ยงนะครับ เบี่ยงเชือกเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใช้ T-loop อย่างนี้นะครับ แล้วก็เบี่ยงเชือกลงไปโดยใช้ carabiner นะครับทำ backup ตรง main นะครับ แล้วก็ทำ backup นะครับ โอเคครับการเบี่ยงเชือกวันนี้ก็ มาซูมดูใกล้ๆครับ removable เป็นยังไงนะครับมาดูใกล้ๆนะครับ มาดูใกล้ๆ remove able anchor เนี่ย removable anchor เนี่ยจะเป็นพุกที่สามารถถอดเข้าได้นะครับ ถอดแล้วก็เข้าได้แล้วก็สามารถล็อกความปลอดภัยนะครับเป็น EN 795 2012 ครับ EN 795 2012 นะครับ ของ Petzl นะครับ แข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมากแต่ละ นี่นะครับแล้วเราเดี๋ยวยังไงก็มาดูกันนะครับ ความแข็งแรงของเขานะครับ สามารถใช้ในเรื่องของความปลอดภัยในการเบี่ยงเชือกได้นะครับ อันนี้ทำมาให้เป็นตัวอย่างและใช้งานจริงครับโรยตัวพัทยาขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ